สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้โค้ชออนก็จะมาแนะนำเนาะ ก็คือเป็นชีวิตประจำวันดีกว่านะ ชีวิตประจำวันที่ ตอนนี้เนาะ ตอนเย็นเราก็จะ ทานตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนั่นเองเนาะ ก็เป็นแคปซูลนะ แคปซูลสมุนไพรฤทธิ์ร้อน ตัวฤทธิ์ร้อนเนี่ยเขาเวลากินเข้าไปเนี่ยจะช่วย คือมันจะร่างกายสามารถทำละลาย แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้เลยนะ ก็คือ 2 เม็ดนี้นะ 2 เม็ดนี้ เตรียมน้ำแก้วใหญ่ๆนะ เตรียมน้ำแก้วใหญ่ๆแบบนี้ เย้ เห็นไหม อันนี้หมดแล้วนะ หมดแล้ว อันนี้กล่องใหม่นะ อันนี้จะแกะให้ดูนะ แกะให้ดูว่า ใน1กล่องนะ ใน1กล่องเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะ 1กล่องอันนี้ก็จะมี 20 เม็ดนะคะ มี 20 เม็ดนะ มี2แผงนะ แผงละ 20 เม็ด แผงละ 20 เม็ดแบบนี้นะคะ แต่ว่าในกล่องปุ๊บแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นซองนะ ซองซึ่งแบบเก็บเกี่ยวกับ ความชื้นต่างๆเนาะด้วย เนาะ ฉีกออกมาปุ๊บนะ ฉีกออกมาปุ๊บก็จะมี2แผงนะ อยู่ในซองนี้นะคะ มี2แผง 2แผงแบบนี้นะ 2แผงแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนเนาะ สมุนไพรฤทธิ์ร้อนตัวนี้นะ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง อันนี้ก็จะมีถั่วขาว 30% นะ ลูกสำรอง 40% กระชายดำนะคะ พริกไทยดำ ชาเขียวนะคะ บอระเพ็ดนะ ส้มแขก ส้มป่อย แล้วก็บุกนะคะ ทั้งหมดมีสมุนไพร 9 ชนิดนะ มีมุก <laughs> เนี่ย ทั้งหมดมี 9 ชนิด แล้วก็เป็นตำรับยานะ ซึ่งเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะ ตำรับยาในที่นี้ก็จะมี ยาหลัก ยารอง ยาชี้เป้า แล้วก็ยาต้านพิษนะคะ นะ อันนี้ก็คือโค้ชออนก็ใช้ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ นี่ 20 เม็ดนะ อยู่ในซองนี้ อยู่ในซองนี้นั่นเองนะ โอเค อันนี้นะคะ กล่องนี้นะคะ โค้ชออนดูแลสุขภาพทุกวันเลยนะ มาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะ